สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพรงอากาศนะครับอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปไหว้พระกันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกันสักครู่และเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะครับยังไงก็ช่วยติดตามกันให้จบคลิปนะครับถูกใจและกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่าบริเวณวัดสถานที่ตรงนี้นะครับก็จะมีรถยนต์วิ่งผ่านบริเวณด้านหน้านี้ตลอดเวลานะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระกับสถานที่ของวัดโพรงอากาศถือว่า เรามาร่วมกันบำรุงวัดนะครับบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไป สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยเดินกันมานะครับ มาน้อมสักการะบูชาขอพรก็เดินขึ้นบันไดกันมาแล้วนะครับก็มากราบสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่อยู่บริเวณในวิหารตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ทำบุญไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เดินเที่ยวกันนะครับบริเวณรอบๆนี้ก็สะอาดกว้างขวางนะครับ สำหรับพี่น้องบางคนก็อาจจะขึ้นไปชั้นบนกันนะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ หลวงพ่อพุทธโสธรที่อยู่บริเวณชั้นบนนะครับ สำหรับวัดโพธิ์อากาศนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณกลางทุ่งนะครับเมื่อสมัยก่อนนี้ก็จะเป็นวัดเล็กๆที่มีความเจริญรุ่งเรืองไม่มากมายนะครับ ต่อมาระยะหลังก็มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมายมิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่บริเวณวัดโพรงอากาศแห่งนี้นะครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาส ก็จะได้ติดตามพวกเรามาทำบุญไหว้พระกันที่วัดโพรงอากาศแห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ ชมกันเป็นพุทธบูชาไปก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณวิหารพระ ซึ่งมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระบางคนมาแก้บนบางคนมาปิดทองก็ตามความสะดวกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระนะครับมาขอพรกันเยอะนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองกันอย่างมากมาย ทั้งวันธรรมดาและวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นวันขัตฤกษ์นี่จะมีพี่น้องประชาชนหนาแน่นเลยนะครับ บริเวณลานจอดรถของวัดนี่แทบจะไม่มีที่จอดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาเที่ยวชมสถานที่นะครับเพราะว่า วัดโพรงอากาศนี้ก็มีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมหาราชทั้งสี่นะครับ แล้วก็มีพระราหู มีพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ชั้นบนนะครับเรียกว่าพระมหาเจดีย์โบสถ์นะครับมี องค์หลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่บนนั้นนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับอ่ะช่วงนี้เรามาติดตามเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ ต้นเสาของชั้นล่างของพระมหาเจดีย์นี้เสาแต่ละต้นนี้เป็นเสาขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลย เพราะว่า บริเวณสถานที่ชั้นล่างนี้ก็เนื้อที่หลายไร่นะครับ บริเวณชั้นบนนี้กว้างใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นไปชมกันนะครับแต่ตอนนี้เราก็มา ติดตามชมอยู่ที่บริเวณวิหารพระชั้นล่างก่อนนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับล้วนแต่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระทำบุญสร้างกุศลกันที่วัดโพรงอากาศนี้มากมายนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนแล้วนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสบรรยากาศดีนะครับอากาศร้อนมากเลย ช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ท่าน นะครับ ใฝ่ใจในทางบุญกันนะครับสร้างบุญทำกุศลละเว้นกรรมทำความดีนะครับการทำบุญนี้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีเราสร้างสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งโอกาสนั้นอาจจะมาถึงนะครับอาจจะโชคดี อาจจะทำอะไรสมปรารถนาขึ้นมา แบบง่ายๆนะครับได้มาแบบง่ายๆก็ไม่แน่นะครับคนเรา วันนี้เราลำบากยากจนวันพรุ่งนี้เราอาจจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับ มิฉะนั้นก็ขอให้เรา ก็ขอให้เรานี้นะครับ อยู่ในกองบุญกองกุศลกันนะครับสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีโดยการทำบุญบ่อยๆนะครับบุญกุศลนี้ก็จะได้หนุนนำ มิฉะนั้นวันนี้ พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพรงอากาศพาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้าไกลๆนู้นก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เราก็มากราบสักการะบูชาขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับ องค์หลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็เป็นองค์สีเหลืองทองงดงามอย่างมากเลยนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณชั้นบน ของพระมหาเจดีย์แห่งนี้ แล้วก็บริเวณด้านหลังองค์หลวงพ่อโสธรนี้ก็มีโบสถ์อยู่ด้านหลังนะครับ ภายนอกนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไป ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร กับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ซึ่งเป็นองค์ประธานนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางขึ้นมานะครับ มากราบสักการะบูชาขอพรบางคนก็ มาบนบานศาลกล่าวกับองค์หลวงพ่อนะครับ เรื่องราวต่างๆปัญหาในชีวิตก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยความราบรื่นนะครับ ครับ ก็ติดตามเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆวันนี้เรามานำเสนอเพื่อเผยแผ่ออกสู่สายตาให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ อย่างน้อยๆเพื่อนๆก็คงจะมีความสุขกันไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวัดโพรงอากาศนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณกลางทุ่งนานะครับ เพราะว่าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น การทำนาการเกษตรเกี่ยวกับทำนาข้าวนะครับ แล้วก็เลี้ยงกุ้งเป็นบางส่วน มิฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาบางน้ำเปรี้ยว เราเชื่อเหลือเกินว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี้เป็นการเกษตรเกี่ยวกับการทำนาข้าวนะครับ บริเวณพระมหาเจดีย์โบสถ์ตรงนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ที่บริเวณทางเข้าด้านซ้ายด้านขวานะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณการก่อสร้างปฏิสังขรณ์นะครับ เพราะว่าบางส่วนมีการชำรุดสึกหรอนะครับ เสียหายไปเยอะก็ต้องมีการปฏิสังขรณ์กันใหม่สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดก็ขอเชิญนะครับ มาทำบุญกันได้ทุกวัน เพื่อเป็นการบริจาคทรัพย์เพื่อปฏิสังขรณ์นะครับ ให้มีความถาวรต่อไป ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณพระพิฆเนศวรนะครับหรือว่าพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จสำหรับเพื่อนๆที่ทำการค้าการขายทำกิจการใดๆต้องการให้สำเร็จโดยเร็ววัน มาเลยนะครับ มาขอพรกับพระพิฆเนศนะครับ แล้วท่านจะสำเร็จแน่นอน ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม ติดตามเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับแหม เจดีย์นี่สวยมากเลยครับพระมหาเจดีย์สวยจริงๆท้องฟ้าก็สวยสดใสนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เดินทางไปเที่ยววัดตามวัด ไปเก้าวัดมั่งนะครับ ไปสิบเก้าวัดบ้างก็ตามความสะดวกเลยนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะครับ แวะเยี่ยมเยียนสถานที่วัดโพรงอากาศกันบ้างนะครับมาร่วมบุญสร้างกุศลกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำบุญไหว้พระเป็นวัดเก่าๆเป็นพระพุทธรูปเก่าๆโบราณโบราณนะครับ ก็เลยจากวัดโพรงอากาศนี้เข้าไปที่วัดคุณแม่นะครับก็มีพระพุทธรูปอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปเก่าแก่มากเลยนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับก็อยู่ในโบสถ์เก่าหรือว่าวิหารเก่านะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ด้านด้นที่ต้องการไปไหว้พระทำบุญตามวัดไปไหว้พระเก่าๆก็มีหลายวัดเลยนะครับ ก็ ถัดไปที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราก็นู่นเลยนะครับ วัดเสม็ดใต้นะครับแล้วก็วัดเสม็ดเหนือทั้งสองวัดเสม็ดนี้มีพระพุทธรูปเก่าโบราณจริงๆนะครับเก่าแก่มากๆเลยก็ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ หรือว่าท่านที่จะเลยไปวัด อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอบางคล้าก็คือวัดสาวชะโงกนะครับหลวงพ่อเหลือ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับปัจจุบันนี้ก็หลวงพ่อเหลือองค์ใหญ่ก็สร้างสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทั้งให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกันได้ทุกวันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ หลวงพ่อทันใจนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ